สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวโอนพารวย channel นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ สองตัว สามตัวบนล่างนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะ สาวโอนก็มีคำเตือน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ เอ่อสำหรับงวดที่แล้วนะคะสาวโอนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ด้วยนะคะ หลุดไปเนาะสำหรับงวดที่แล้วนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ก็ขอให้มานะคะ ก็ขอให้มาทั้งล่างแล้วก็บนนะคะ โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจแล้วค่อยตามนะคะ เพราะว่าตัวเลขที่สะโอนให้ไปสะโอนก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ ตัวเด่นนะคะ ก็จะเด่นที่ เด่นที่เจ็ดนะคะ เด่นที่เจ็ดแล้วก็แปดนะคะ ตัวฟันในวันนี้เนาะ ก็ฟันที่แปดนะคะสำหรับตัวฟันในโค้งสุดท้ายเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะ ตัวเน้นก็จะมีเจ็ดแปด เจ็ดสอง เจ็ดสี่นะคะ แล้วก็สองแปดนะคะ ในชุดเน้นสำหรับในตัวกันนะคะ ในตัวกันก็จะมีสองหก แปดหกนะคะ แล้วก็แปดเก้า สามหกนะคะ สำหรับสามตัวก็จะเป็นเจ็ดแปดสอง สอง แปดหก หนึ่ง สามหกนะคะ สำหรับสามตัว สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะ ในชุดเน้นก็จะเป็นเจ็ดแปดนะคะ เจ็ดแปดสองแปด ชุดเน้นก็มีสี่คู่นะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ ในชุดกันนะคะ สาวออนชอบแปดหก แล้วก็แปดเก้านะคะ สามตัวก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ชุดเจ็ดแปดสอง สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้พี่ๆ เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามารับชม ชุดสรุปโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ขอให้มาทั้งล่างและก็บนนะคะ ขอให้เข้าเนาะ สำหรับวันนี้โชคดีค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ